ที่เรามาทดลองขับเป็นรุ่นตัวท็อปเขาอะนะครับ ก็แตกต่างกันเล็กน้อยกับตัวเริ่ม คือเขาบอกว่าห่างกันอยู่ประมาณ 50,000 ไอ้ตัวท็อปตัวนี้มัน 949,000 นะครับ ตัวของตัวล่างหรือตัว standard เขาอยู่ที่ประมาณ 800,000 ปลายๆโดยประมาณ เหมือนรถจีนหลาย ๆ แบรนด์เหมือนรถจีนแทบทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้ครับ เขารวมเอาการสั่งงานรวมถึงที่อยู่ของฟีเจอร์ต่างๆ อยู่ในจอนี้ ที่อยู่ในคู่แข่งเนี่ยก็จะเป็นปกติก็จะเป็น ADAS ธรรมดาใช่ไหมฮะไม่ได้มีตัวระบบตรวจจับสายตาแบบที่ OMODA C5 มีนะครับ แต่ที่เด็ดชอบช่วงล่างเขาครับ set up มาดีนะฮะ ข้างหน้าเป็น MacPherson ด้านหลังเป็น multi-link แล้วก็ feeling ไม่ได้ถึงกับสปอร์ตแต่แน่นแต่แน่นแต่ firm นะครับ ตรงนี้แล้วก็พวงมาลัยค่อนข้างจะคม คุณผู้ชมครับ OMODA ครับรุ่นที่เห็นอยู่ OMODA C5 นะก่อนหน้านี้เราเคยไปสัมผัสในสถานที่ปิดครับที่เขาได้จัดให้ทดลองขับ แต่ในครั้งนี้ผมมาอยู่ที่ OMODA Training Center นะครับที่สุขุมวิท 62 ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่แรก ๆ ที่ OMODA เนี่ยมาทำตลาดในประเทศไทย ความน่าสนใจของ OMODA C5 นะวันนี้ที่เห็นเป็นรุ่นท็อปที่เราจะเอาไปทดสอบว่าเป็นรุ่นท็อปนะราคาค่าตัว 949,000 บาท ซึ่ง C5 จะมี 2 รุ่น รุ่นท็อปกับรุ่นปกติ อย่างนี้ครับความโดดเด่นของเขาเนี่ยในเรื่องของเส้นสาย ในเรื่องของการออกแบบ ในเรื่องของการใช้งานโหมดต่างๆ ของมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็เป็นรถที่ใช้เทคโนโลยี AI ด้วยนะหนึ่งเรื่องคือเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ตรวจจับสายตานะครับที่เป็นฟีเจอร์ทันสมัยติดตั้งมาให้ใน C5 คันนี้ท่านผู้ชมครับ OMODA C5 จัดอยู่ในหมวดหมู่ของรถไฟฟ้าที่เป็น B segment นะเป็น BSUV ขุมพลังของ OMODA C5 ครับมาจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงนะ 204 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 340 นิวตันเมตรนะครับ ด้วยความที่ว่ามีเป็น crossover แบบนี้นะครับ C5 เนี่ยถือว่าออกแบบเส้นสายได้ค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยวนะ ไฟหลายเส้น เส้นเล็กๆนะ แต่ก็มีทั้งตัวของเซ็นเซอร์ต่างๆ มาให้ครบนะครับ ไฟสูงไฟต่ำ automatic แม็ก รุ่นที่เราเอาไป จะเป็นขอบ 19 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารุ่นปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 18 นิ้ว หลังคา เป็นซันรูฟนะครับ ไม่ได้เป็น panoramic sunroof นะ ตัวช่วยเรื่องความสะดวกสบายนะ อย่างเพื่อนๆ ไอตัว hands-free ที่ติดตั้งมาในรถเนี่ยอาจจะมี kick sensor มาให้นะครับ หรือว่าเป็นตัวรีโมทที่ตัวรถเนี่ยกดไปปุ๊บก็ฝาหลังเปิดมาให้ ตัวของ C5 มีเหมือนกันนะ เปิดได้ที่รีโมท เปิดได้ที่ตัวรถเอง เปิดได้ที่ฝาท้าย แต่ kick sensor ไม่มี ไอการที่ kick sensor ไม่มีเนี่ยครับ ระบบมันต่างกัน เขาใช้งานเนี่ย เพียงแค่มีกุญแจเดินเข้าไปใกล้ๆรถแล้วถอยออกมา ดูนะ เขาจะมีไฟเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับนะครับ เห็นไหม ก็ ไม่ต้องไปเถนกวาดลานเหมือนในอดีตที่เคยเห็นจากรถหลายๆค่ายนะฮะ การใช้งานแตกต่างกันออกไปเนี่ยคือนอกจากรูปแบบที่แสดงให้เห็นนะครับ ฝาท้ายมันก็ปิดเองได้ สบายๆ ก็เป็นตัวช่วยสำหรับนักช็อปสำหรับผู้ที่มีสัมภาระพลุงพลังนะครับ ก็ การทำงานในรูปแบบต่างๆกัน เอาเดี๋ยวไปลองดูว่าการใช้งานจริงนะครับ ในชีวิตประจำวันบนถนนของกรุงเทพจะเป็นยังไงบ้างครับ OMODA C5 ดูครับ เอาท่านผู้ชมครับก็เข้าสู่การทดลองขับของเจ้า OMODA C5 กันเลยนะครับ ช่วงล่างนั้นการยึดเกาะค่อนข้างจะดีเลยนะครับสำหรับตัว C5 อ่ะทีนี้มาดูกันต่อหลังจากที่เรารีวิวภายนอกเนี่ยนะ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องของการออกแบบที่มีรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับกับเจ้า OMODA C5 ตัวนี้พอเข้ามาภายในครับค่อนข้างจะหรูหราเลยเบาะนั่งเป็น two-tone นะที่เรามาทดลองขับเป็นรุ่นตัวท็อปเขาอะนะครับก็แตกต่างกันเล็กน้อยกับตัวเริ่ม คือเขาบอกว่าห่างกันอยู่ประมาณ 50,000 ไอ้ตัวท็อปตัวนี้มัน 949,000 นะครับ ตัวของตัวล่างหรือตัว standard เขาอยู่ที่ประมาณ 800,000 ปลายๆโดยประมาณ ไอ้5อย่างที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ การขับขี่สักเท่าไหร่นัก เพราะว่าไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีหรือฟีเจอร์อะไรๆเลยนะฮะ จะเป็นพวกอุปกรณ์อย่างล้อแม็กอย่าง rack หลังคาอะไรพวกนี้แล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์เปิดปิดประตูโดยประมาณ พอมาอยู่ข้างใน C5 เนี่ยแน่นอนครับ คุณจะต้องสะดุดตากับเจ้าตัวของจอ ขนาดกว่า 24 นิ้วที่เห็นเนี่ยนะ ยาวพึดเลยแล้วก็เป็นจอแบบเป็นจอโค้งด้วย แต่นิดนึงลองขับมาสักระยะยาวๆเนี่ยนะครับ ผมพลาดไปอย่าง ตรงที่ว่า ไม่ได้ปรับเซตระบบตั้งแต่ก่อนเริ่มการขับขี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเข้าไปใช้งานในฟีเจอร์ต่างๆของเจ้า C5 เนี่ย เหมือนรถจีนหลายๆแบรนด์เหมือนรถจีนแทบทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้ครับเขารวมเอาการสั่งงานรวมถึงที่อยู่ของฟีเจอร์ต่างๆอยู่ในจอนี้ และในจอนี้อย่างที่ผมบอกถ้าคุณไม่คุ้นชินกับมันเนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะต้องใช้สมาธิในการ ปรับในการค้นหาพอสมควรแต่ถ้าเกิดว่าคุณโอเคคุณคุ้นชินกับที่อยู่ของคำสั่งที่อยู่ของไอคอนการทำงานต่างๆนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่แนะนำให้จอดรถก่อนดีกว่าเพราะว่า มันค่อนข้างจะเข้าไปหลายเมนูหน่อยนะอ่ะทีนี้มาไล่เรียงในตัวอื่นกันบ้างล่ะ อย่างที่เห็นสะดุดตาอีกหนึ่งจุดครับคือเซ็นเซอร์ที่อยู่บริเวณบนคอพวงมาลัย เซ็นเซอร์ตัวนี้ จะตรวจจับม่านตาของผู้ขับขี่ครับ แล้วก็จะ ประมวลผลพร้อมรายงานผลเพื่อแจ้งไปกับเทคโนโลยี ADAS ที่เกี่ยวข้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวเตือนออกนอกเลนตัวรักษา รถให้อยู่กลางช่องทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะลิงก์กันครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่นั่นเองนะครับตรงนี้ถือว่ามีคุณสมบัติที่โดดเด่นไปกว่า เทคโนโลยีที่มีอยู่ในคู่แข่งเพราะที่อยู่ในคู่แข่งเนี่ยก็จะเป็นปกติก็จะเป็น ADAS ธรรมดาใช่ไหมฮะไม่ได้มีตัวระบบตรวจจับสายตาแบบที่ OMODA C5 มีนะครับแล้วก็ภาพข้างในจอ display ที่แสดงอยู่เนี่ยนะ ก็เป็นกราฟิกที่ดูสวยงามนะครับแม้ว่าอย่างเนี้ยค่อนข้างจะเก็บระบบพอสมควรด้านหน้าครับท้องฟ้าค่อนข้างจะมีแสงน้อยค่อนข้างจะมืดนะเขาก็จำลองภาพเหมือนฝนกำลังจะตกหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยจะเป็นภาพโชว์อยู่ด้านในรถที่ใช้ร่วมทางนะครับก็จะมีเป็นภาพจำลองเข้ามาให้อยู่ในภายในด้วยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกคุณไป สร้างความคุ้นชินกับระบบที่มันอยู่ข้างในตัวจอกลางก่อนว่ามันมีอะไรบ้างต้องใช้งานยังไงที่อยู่มันอยู่ตรงไหนนะครับถึงจะ ได้ลองเล่นได้ลองสัมผัสกับระบบต่างๆที่อยู่ใน C5 โหมดการขับขี่ที่บอกว่าแยกมาให้ปรับได้เนี่ยนะครับมันอยู่บริเวณคอนโซลกลาง ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของแอร์นะครับเรื่องของตัวระบบโหมดการขับขี่นั่นแหละ3โหมดด้วยกันครับ normal eco แล้วก็ sport พอเราสั่งการปุ๊บ การทำงานของเขาจะแสดงอยู่ที่หน้าจอเนี่ยครับ ว่าตอนนี้ขณะนี้กำลังขับขี่อยู่ในโหมดการใช้งานรูปแบบใดนะ3รูปแบบตรงนี้อ่ะทีนี้การตกแต่งภายในเนี่ยผมดูว่าค่อนข้างจะหรูหรานะ ในการประดับประดาอย่างตัวคอนโซลหน้าเนี่ยมีการเอาลายไม้นะครับ สีสวยเลยทีเดียวพร้อมกับไอตัวขอบวัสดุต่างๆที่เป็นสีโครเมียมเนี่ยก็ชูให้รถคันนี้มันดูหรูหราขึ้นมา เครื่องเสียงในรุ่นท็อปนะครับเป็นเครื่องเสียงโซนี่ทั้งหมดมี 8 จุดด้วยกันตัวล่างเนี่ยเขาจะมีลำโพงอยู่แค่ 6 ตำแหน่งเท่านั้นนะก็ลดหลั่นในเรื่องฟีเจอร์นะครับตัดทอนลงไปบ้างเป็นบางส่วนแต่ที่มันไม่ได้ลดหลั่นไม่ได้บั่นทอนไปเลยนั่นก็คือมอเตอร์ไฟฟ้า 204 แรงม้าครับเป็นกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ใน OMODA C5 พร้อมกับ 340 นิวตันเมตรนะครับอัตราเร่ง0ถึง100ทำได้ใน ประมาณ 7 วินาที 7.2 วิโดยประมาณที่เคลมจากบริษัทผู้ผลิตนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ ตัวนี้นะครับ long range ทำระยะทางตามมาตรฐาน NEDC อยู่ที่ 504 กิโลเมตร นะฮะแต่การใช้งานจริงลดหลั่นลงมาอยู่ละตามพฤติกรรมตามรูปแบบการจราจรตามสภาพเส้นทางนะครับแต่อัตราเร่งนะครับค่อนข้างจะปูดปา204 แรงม้ากับ 340 นิวตันเมตรที่เขาให้มาเนี่ย ผมถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานละแต่ที่เด็ด ชอบช่วงล่างเขาครับ setup มาดีนะฮะข้างหน้าเป็น MacPherson ด้านหลังเป็น multi-link แล้วก็ feeling ไม่ได้ถึงกับสปอร์ตแต่แน่นแต่ firm นะครับตรงนี้แล้วก็พวงมาลัยค่อนข้างจะคม ควบคุมได้แม่นยำพอสมควรเลยแหละเสียงรบกวนที่เข้าจากภายนอกเข้ามาข้างในเนี่ยก็ถือว่ารับได้นะตอนนี้ผมใช้อยู่มาตรฐานความเร็วไม่เกิน100นะครับ เรื่องลมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยโอเคเลยแล้วก็คันนี้ มีเสียงสังเคราะห์ที่ว่าเนี่ยปรับได้3รูปแบบแต่เสียงตรงนี้ผู้ขับขี่ไม่ได้ยินหรอกครับเพราะว่ามันเป็นเสียงที่ส่งออกไปให้กับ ผู้ใช้รถใช้ถนนทราบนะครับว่า เรากำลังเดินทางไปหาเขาเพราะว่ารถไฟฟ้ามันไม่มีเสียงเครื่องอะเนาะมันก็ต้องเอาไอ้ sound สังเคราะห์พวกนี้เข้ามาตกแต่งแทนนะครับเลือกปรับได้นะฮะ ท่านผู้ชมครับก็อย่างที่บอกเนี่ย24 นิ้วกว่าที่ว่านะ ลากยาวเลยครับ2จอครับแล้วก็นี่ อย่างที่เห็นนะคุณลองสังเกตดูมีปุ่มอะไรให้เล่นบ้างมันไม่มีเลยอะครับ มี wireless charge อะไรมีมาให้ครบนะกล่องสัมภาระอะไรต่างๆมีมาให้เสร็จสรรพ แต่ปุ่มทางลัด เห็นอยู่เท่านี้ เปิดปิดรถโหมดการขับขี่ไล่ฝ้าไฟฉุกเฉินและสวิตช์ AC ทั้งนี้ทั้งนั้นล่ะ เปิดปิดเทคโนโลยี ADAS นะครับที่มีเป็น10 ระบบเลย อยู่ข้างในนี่การใช้รถต่างๆที่คุณดู ตั้งค่าแสง ไฟแต่งรถความสะดวกสบายต่างๆพวกนี้คุณต้องลองเล่นให้มันคุ้นก่อนครับว่าสิ่งต่างๆที่คุณอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนอยากจะปิดอยากจะเปิดฟีเจอร์เหล่านั้นเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนบ้างนะ ไฟสูงแจ้งเตือนความเร็วอะไรต่างๆเนี่ยมันมีมาให้ข้างในเยอะมาก แต่ก็อย่างที่บอก ลองไปเลือกหาลองไปเลือก ปรับ ถ้าเป็นเจ้าของรถอะยังไงทราบ ฟีเจอร์ต่างๆเหล่านี้มันคุ้นชินอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าผมมาอยู่กับรถคันนี้ ไม่นานมากนักก็ต้องคลำต้องดูว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง เนี่ยเห็นไหม โหมดการขับขี่นะดูดิ Eco Normal Sport เนี่ยยังมาทางนี้เลย เห็นไหม นี่คุณความไวที่ปัดน้ำฝน ยังมาปรับตรงเนี้ยดูดิ ล็อกรถอัตโนมัติการใช้ wireless charge อะไรต่างๆนะฮะอยู่ด้านในหมดฝาท้องฝาท้าย ก็อย่างที่บอกแหละถ้าไปคุ้นชินกับพวกที่อยู่ของฟีเจอร์ต่างๆเหล่านี้ มันจะคล่องมันจะใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะแต่พอผมมาจับเนี่ยผมอยู่กันไม่นานนะครับก็ต้องมาคลำดูก่อนว่าที่อยู่ต่างๆของฟีเจอร์เหล่านั้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง1วันเต็มๆครับกับที่อยู่กับเจ้า OMODA C5 คันนี้ครับ ค่าตัวไม่ถึงล้านนะเจ้าเนี่ยมันเป็น B SUV ที่ถ้าความโดดเด่นของเขาผมก็มองจากเรื่องเส้นสายเรื่องการออกแบบที่ค่อนข้างจะล้ำนะครับส่วนตัวรถเนี่ยก็ทำความคุ้นชินกับปัญญาประดิษฐ์หรือเทคโนโลยี AI นะครับเริ่มมีการใช้ AI เข้ามาเป็นตัวช่วยในการขับขี่ช่วยในการประมวลผลด้านความปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคันนี้การตรวจม่านตาของผู้ขับขี่นะครับที่มีเซ็นเซอร์อยู่บริเวณคอพวงมาลัยค่อนข้างจะล้ำเพราะว่า ADAS อื่นๆของค่ายคู่แข่งเอ่ยก็ดีครับหรือว่าตัวระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ย น้อยค่ายที่จะเอาตัวเทคโนโลยีการจับม่านตาผู้ขับขี่มาใช้นะฮะ ตัวจอใหญ่ยักษ์เลยครับ24 นิ้วแบ่งการทำงานมาเป็น2ส่วนนะครับ แต่ตรงนี้ที่ผมแอบติตรงนี้ว่ากว่าจะเข้าไปหาฟีเจอร์แต่ละฟีเจอร์เจอเพื่อสั่งการเพื่อเปิดปิดฟีเจอร์ต่างๆเหล่านั้น ค่อนข้างจะต้องไปคุ้ยพอสมควรต้องไปเจาะพอสมควรนะครับเพราะว่า ที่มาของฟีเจอร์นั้นเนี่ยมันอยู่ข้างในจอกลางเนี่ยแหละแต่อยู่หน้าไหนไม่รู้ ต้องค่อยๆเล่นซึ่งตรงนี้นะครับท่านเจ้าของรถเองเนี่ยไม่น่าเกิดปัญหาเพราะหยิบจับใช้สอยมันเป็นประจำในรูปแบบของรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับตัวสมรรถนะของมอเตอร์ไฟฟ้า204 แรงม้ากับแรงบิด340 นิวตันเมตรนั้นนะครับทำงานใช้การในเมืองใช้งานทั่วไปเนี่ยเหลือเฟือต่อการใช้งานละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น feeling ช่วงล่างเจ๋งครับคันนี้ช่วงล่างออกแบบมาดีมากๆขับสบายไม่ได้แน่นไม่ได้นุ่มจนเกินไปสำหรับผมเนี่ยพอเหมาะพอเจาะกับการใช้งานของผมแล้วนะครับ ตัวของอัตราเร่ง ประมาณ 7 วิโดยประมาณก็อย่างที่บอกนะไม่ได้เร็วปุ๊ดป๊าดแต่มันก็ตอบโจทย์ได้ในทุกย่านความเร็วเหมือนกันนะครับราคาค่าตัวในวันนี้ ต้องบอกอย่างนี้ว่าโอมาดะเนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่สมรภูมิของสงครามราคา เพราะตัวรถเนี่ยยังไม่มีการปรับลดอะไรมากมายนะ 949,000 บาท เป็นค่าตัวของรุ่นท็อปนะครับ 800,000 ไปปลายก็คือเป็นค่าตัวของรุ่น standard ก็ลองดูนะครับ เป็นรถจีนอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจ feeling การใช้งาน feeling ช่วงล่าง การตอบสนองของมอเตอร์ไฟฟ้า โอเค สอบผ่านเลย ตัวฟีเจอร์ต่างๆ ที่อยู่ในหน้าจอลองไปสร้างความคุ้นชินเนี่ยเขาดูครับ ราคาไม่ถึงล้านก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะฮะที่คู่แข่งต่างๆ ในคลาสราคานี้ก็มีมากมาย แต่ทีเนี้ยคุณจะคลิกกับมันหรือเปล่าเนี่ยโอมาดะ C5 ก็ต้องว่าอีกที ในวันนี้ครับ 24 โชว์รูมทั่วประเทศโอมาดะผุดขึ้นมาแล้วนะครับผม แล้วก็ product อีกหลายๆอย่าง อีกหลายๆรุ่นของโอมาดะ กำลังเจาะคิวเข้ามาขายในไทย อย่าง J-Cool ที่เป็นตัวออฟโรดทรงกล่องนะฮะก็มาแล้วต่อจาก C5 ต่อไปจะเป็นอะไรก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง แต่ก็ฝากไว้ครับอีกหนึ่งรุ่นในคลาสของ BSUV Electric BSUV ก็ว่าได้อะนะ เป็น BSUV ไฟฟ้ากับ OMODA C5 ครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ AutoMotorThailand กับการมาสัมผัส 1 วันเต็มๆครับกับ OMODA C5 ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ทุกช่องทางของ AutoMotorThailand ครับ วันนี้ต้องลาเลยครับ สวัสดีครับ